ค่ะตอนนี้เรากลับมาดูกันนะคะว่าไลฟ์โค้ชเนี่ยเขามีหลักหรือมีแกนในการที่จะนำพาชีวิตคนในมิติต่างๆยังไงบ้างคะพี่จิมมี่เล่าเลย
คนที่เดินเข้ามาหาไลฟ์โค้ชคือต้องมีปรารถนาก่อนว่าเราจะต้องใช้ชีวิตต่อไปและไปข้างหน้าได้ ไม่ถอยหลังแล้วไม่ไม่ท้อแท้
ไม่ท้อแท้ไม่ใช่คนแบบไม่รู้จะไปไหนแล้วฉันท้อแท้ฉันไม่อยากทำอะไรแล้วมาหาไลฟ์โค้ชอย่างนั้นก็
อืม ใช่ จริงๆท้อแท้มาได้แต่ว่าต้องมีความหวังว่าฉันจะรอด
ไม่อาจจะ โอเค
อืม แต่พอเขาตัดสินใจมาหาแล้วว่าทักษะที่เราต้องมีคือทักษะในการสร้างความไว้วางใจ จนเขาสามารถเล่าทุกเรื่องที่เขาอาจจะไม่เคยเล่าให้ใครฟังมาก่อนก็ได้
โดยเฉลี่ยมันใช้เวลาสักเท่าไหร่ในการที่กว่าเขาจะไว้ใจเราเนี่ยจากแปลกหน้าเลยแล้วเข้ามาหา
อืม ค่ะ ไม่เกินห้านาที
โอ้ เออ
<laughs> แต่มันเป็นทักษะที่ต้องฝึก
เดี๋ยวต้องดูใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวไว้เดี๋ยวมาลองละ
ค่ะ
ค่ะไม่ท้อแท้นะแต่อยากไปข้างหน้า
ค่ะ <laughs> ที่ไลฟ์โค้ชมันอาจจะไม่ใช่ศาสตร์ในการแก้ปัญหา เพราะว่าแชมป์โลกอ่ะ
ค่ะ
เขาเจ๋งที่สุดแล้วเขาจงต้องมีโค้ชเพื่อที่จะทำให้คนที่เป็นแชมป์โลกอ่ะเห็นศักยภาพของตัวเองว่ามีมากกว่านั้นอีก
อ่า ค่ะ
เพราะฉะนั้นอันนี้คือ mindset คือความเชื่อเลยว่าเราต้องเชื่อก่อนว่าคนที่เดินเข้ามาหาเราไม่ว่าเขาจะแบกปัญหาอะไรมาเขาจะรอดได้ด้วยตัวเอง
อืม อืม ทีนี้เอ่อพอเวลาเขาเข้ามาละลายพฤติกรรมไว้ใจกันเนี่ยแกนหลักที่เราพูดหลักๆเนี่ยมันมีเรื่องอะไรบ้าง
ครั้งแรกเราจะถามเขาเลยว่าเขาอยากคุยเรื่องอะไร คือเราจะไม่เราจะไม่เริ่มบรรยายอะไรก่อน
อืม ค่ะ
พอเขาอยากคุยเรื่องอะไรเนี่ย ตอนที่เขาเล่าอ่ะ เราจะได้ยิน message บางอย่าง ให้เราใช้ทักษะที่เราเรียนมาคือมนุษย์ประกอบด้วยอะไรบ้าง เพราะในนั้นอ่ะ เราอาจจะไม่ฟังเรื่องราวเลยนะ แต่เราฟังคุณสมบัติที่ดีในตัวเขา ต่อให้เรื่องที่เล่ามันแย่มากเลยอ่ะ ไม่อยากเป็นหนี้ติดยาทะเลาะกับลูก ไม่สบายใจเรื่องเจ้านายอะไรก็ตามมันเป็นปัญหาทั้งนั้น แต่ภายใต้นั้นมันจะมีทักษะดีๆของเขาพอได้ยินทักษะดีๆอ่ะ ถ้าเราสามารถที่จะบอกเขาว่าเราได้ยินอะไรบอกเขาไปเลย เขาจะเริ่มรู้สึก เฮ้ย ที่เล่าเนี่ยปัญหาทั้งนั้นเลยนะ ทำไมเขาเห็นความดีของเราอ่ะ จิตใจเขาจะเริ่ม เริ่มเบิกบานขึ้น เสร็จแล้วอ่ะ เราจะได้ยินความเชื่อที่เขาแบกมา แล้วสิ่งเหล่านั้นอ่ะ มันเป็นเหมือนเข็มทิศที่ทำให้เขาใช้ชีวิตแบบนั้น เพราะเขาเชื่อแบบนั้น เขาอาจจะมีความกลัวบางอย่างที่ติดตัวมา เช่นกลัวคนไม่รัก กลัวไม่เก่งไม่เจ๋งอะไร
อืม
มันก็จะมีวิธีวิ่งหนีความกลัวหรือว่าดำรงชีวิตตามค่านิยมตามความเชื่อของตัวเอง นั่นแหละทำให้เขามีชีวิตที่มีปัญหาที่เขาแบกมาคุยวันนี้ เพราะฉะนั้นเราเราแค่ ทำใจให้ว่างไม่ตัดสินเขา เขาจะเล่าอะไรให้ให้เราฟังอ่ะ
ไม่เกิด bias
ไม่เกิดไบแอสไม่ตัดสินแล้วฟังแล้วบอกเขาว่าเราได้ยินอะไร
ทั้งหมดใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ฮะ
โอ้ โคชชิ่งเวลาสมมติถ้าเราคุยกันอ่ะ ไม่ควรเกินชั่วโมงนึงนะ ถ้าคุยมากกว่านี้ สิ่งที่เหลือมันจะเป็นเรื่องที่เขาเล่าซ้ำไปซ้ำมาในชีวิต
เพราะฉะนั้นโดยมาก coaching คือ one by one
ค่ะ
เพราะว่ามันต้องนั่งคุยกับเขา
ใช่
ทีนี้พี่จิมมี่มีสถาบัน Thailand Coaching Academy ตรงนั้นเล่านิดนึง
อ่า โอเค พอจิมมี่ไปเรียนมาแล้วก็มาทำการโค้ชเนี่ยจิมมี่ทำได้สักปีหนึ่งอะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นอาชีพได้ เพราะว่าตลาดของจิมมี่จิมมี่เลือกที่จะโค้ชผู้บริหาร เพราะว่าผู้บริหารเนี่ยถ้าเขาเปลี่ยนแปลงได้หนึ่งคนมันมี impact กับคนหลายคนมาก พอจิมมี่เริ่มทำเป็นอาชีพอะคนก็จะไปล่ำลือว่าโอ้อาชีพนี้เงินดี คือเงินดีมันต้องมีคนจ้างก่อนนะพี่
<laughs>
<laughs> มันยากตรงที่ทำอย่างไรให้คนตัดสินใจจ้างด้วยราคาหนึ่งที่เขาเต็มใจจ่ายพอพอคนเริ่มคิดว่าเฮ้ยอาชีพโค้ชหนึ่งอิสระไม่ต้องไปตอกบัตรตอนเช้าเลิกงานตอนเย็นทำงานเมื่อไหร่ก็ได้วันไหนไม่อยากทำก็ไม่ต้องทำ คนก็เลยเริ่มสรรหาที่จะมาเรียนนะคะที่มี่คิดว่าถ้าเราทำธุรกิจได้ เป็นอาชีพได้ทำไมเราไม่สอนให้คนอื่นทำได้ด้วย
เอออย่างสมมุติว่าคนเขาอยากมาเนี่ยสิบยี่สิบคนอยากมาเรียนพี่ก็เปิดเป็นเป็นคลาสแต่พอเปิดเป็นคลาสเนี่ย
เป็นคลาส ค่ะ
ทุกคนออกไปแล้วจะถือว่าตัวเองเป็นโค้ชได้เลยหรือเปล่าเราต้องมานั่งดูอีกหรือเปล่าว่าคนไหนที่ตกลงใช่หรือไม่ใช่เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยปัญหาคือเขาอาจจะไปโค้ชผิดก็ได้
อืม ใช่ค่ะขอบคุณที่พี่ถามอันนี้ค่ะเพราะว่าการที่เปิดโรงเรียนอ่ะอันแรกเลยคือนี้ไม่ต้องให้สถาบันทั่วโลกรับรองว่าที่เราสอนน่ะมันใช่แน่ๆอันนี้อันที่หนึ่งนะคะอันที่สองคือคนที่จะจบจากเราไปได้อ่ะเรามีกระบวนการในการ
ค่ะ ค่ะค่ะ อืม
test หลักสูตรของจิมมี่สามารถเรียนได้ภายเป็นปีเลยนะคะ
อืม
อันแรกเรียนสองวันยังไม่ยังโค้ชไม่ได้แต่ให้รู้จักว่าทั้งหมดที่พูดเมื่อกี้ค่ะความกลัวค่านิยมความเชื่ออะไรต่างๆเนี่ย พอเข้าใจแล้วมันจะอ๋อ เรายังปลดล็อกได้ด้วยตัวเอง งั้นอยากรู้ทักษะไหมว่าตอนที่มาเรียนทำไมปลดล็อกได้ก็มาเรียนทักษะก็คืออันนี้คอร์สที่สอง
ค่ะ อ่า
พอเรียนทักษะเสร็จมันก็จะมีความเข้มข้นของทักษะทีนี้ก็จะมาเรียน
อืม
competency ของการเป็นโค้ชที่ระดับทั่วโลกเขายอมรับนั้น
อืม แต่ก็อาจจะมีบ้างมั้งที่เข้ามาเรียนแบบผ่านไปหลักสูตรแรกแล้วก็เออบอกฉันเป็นโค้ชแล้วฉันก็ไป
ใช่ ซึ่งอันนั้นน่ะเราไม่ได้ให้ใบ cert ว่าเขาเป็นโค้ชเราให้ใบ cert ว่าเขาจบจาก
จบตรงนี้
วิชาที่เรียกว่า leading my life คือนำชีวิตตัวเองได้
อืม แต่สุดท้ายคนที่มาปรึกษาหรือมาหาก็จะเป็นคนตัดสินเองแหละว่าตกลง
ใช่ ฉันจะจ้างคนนี้ไหมช่วยฉันได้ไหมถูกค่ะ
คนนี้ใช่หรือเปล่าใช่ไหมคะ อยากให้พี่จิมมี่จิมมี่เดอะโค้ชเนี่ยนะคะบอกกับท่านผู้ชมทางบ้าน
ค่ะ
เอ่ออย่างน้อยก็ได้อะไรติดไปในวันนี้ที่ชมเราว่าการดำเนินชีวิตในวันนี้เนี่ยเขาควรที่จะหาตัวตน
อื
ได้อย่างไรหรือมีปัญหาควรจะแก้ยังไง
ม ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในชีวิตน่ะอย่าเพิ่งมองออกไปข้างนอกให้กลับมาหาตัวเองก่อนแค่ถามตัวเองคำคำถามสั้นๆง่ายๆเลยนะคะว่าตอนนี้เรากำลังรู้สึกอะไร เพราะถ้าเราสามารถสัมผัสความรู้สึกของตัวเองได้อะความรู้สึกนั้นมันจะหยุดเพราะมันมีคนเห็นแล้ว พอหยุดปุ๊บเนี่ยสติเราจะนิ่งนิ่งเพียงพอที่เราจะตัดสินใจไปข้างหน้าว่าเราจะตัดสินใจกับเรื่องนี้อย่างไรด้วยจิตที่เป็นกลางที่ว่างเมื่อมีปัญหาในชีวิตถ้าเราตัดสินใจด้วยจิตที่ว่างอันนั้นคือพลังปัญญาที่จิมมี่ขอเรียกว่าปัญญาญาณของเราอะค่ะที่จะทำให้เราอะก้าวหน้าในชีวิตอย่างถูกต้องตามจริยธรรม ตามสิ่งที่เราเกิดมาเพื่อจะเป็นคนคนนั้น เพราะทุกอย่างอยู่ในตัวคุณนั่นแหละ ไม่มีใครแก้ปัญหาให้เราได้นอกจากตัวเราเอง แต่เราต้องเข้าใจตัวเราก่อน ว่าตอนนี้เรากำลังรู้สึกอะไรและอยากจะไปทิศทางไหน แล้วก็ตัดสินใจด้วยจิตว่างค่ะ
โค้ชจิมมี่ก็สรุปได้ดีนะคะ เพราะว่าไม่มีใครที่จะแก้ปัญหาตัวเราได้ นอกจากตัวเราเอง
นอกจากตัว
แต่ว่าโอเคในองค์ประกอบต่างๆ ก็เป็นตัวช่วยได้ และขณะเดียวกันไม่มีใครแก้ปัญหาให้ได้ ถ้าตัวเองไม่คิดว่าจะต้องลุกขึ้นมา แล้วก็เดินต่อนะคะ ในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ ด้วยความยินดีค่ะ สวัสดีค่ะ